อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เปิดคลิปแบบเปิดคลิปแบบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม GuardianTales ใน Server เกาหลี ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเอาเพชรในเกมทั้งหมด 27,000 เพชร 480 ปัดเศษทิ้งไปช่างมันละกัน จะมาเปิดกาชาแบบใหม่ใน Server เก่าให้ดูก่อนที่จะเข้าใน Server Gobal ใช่ไหมอีก 2 วันก็คือมันจะอัปเดตแล้ว ซึ่งหลายคนก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ้ยไอกาชาแบบใหม่เนี่ยที่มันเป็นแบบเลือก 5 ตัวละครกับเลือกอาวุธประจำตัว 5 ชิ้น อย่างเงี้ย เวลามันเปิดแล้วเนี่ย rate การออกกล่องขาวหรือว่า rate การออกตัวละครเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันไปด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวตรงนี้ปิดกล้องไปก่อนแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันบังตัวละครที่เราจะ choice เอาไว้ตรงนี้เนาะอ่ะปิดกล้องไปก่อนเนาะ อ่ะซึ่งไอกาชานี้เนี่ยตอนแรกก็คือทำคลิปไปแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นกาชาแบบไหนก็คือจะเป็นกาชาแบบเลือกนั่นแหละเลือกตัวละคร5ตัวที่เราอยากได้ที่เราต้องการ ว่าเราอยากได้ตัวละครตัวไหนบ้างเพราะว่าเวลาเราเปิดตัวละครหรือว่ากาชาตรงนี้เนี่ยมันจะได้5ตัวพวกนี้อย่างแน่นอนแต่เอาจริงนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะเอาตัวละครอะไรบ้างเนี่ย ขอเลือกตามหมวดหมู่หน่อยละกันนะตัวละครที่เด่นในเรื่องของการเล่น arena ดีไหม การเล่น arena ตัวละครส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวพวกนี้ ที่อยู่ด้านบนหมอยกา มิเกะโอดิน มอเลียนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวละครพวกนี้อันนี้ก็คือแบบ list choice ได้เลยเพราะว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวละครที่แบบว่าเราจะเอามาเล่นเนี่ยมันจะบอกว่าตัวละครตัวเนี้ยมันเก่งคอนเทนต์ไหนบ้างอ่ะแต่ว่าอันนี้ผมก็จะเอาพวกนี้นะเอาอึนฮาตัวหนึ่งเดี๋ยวเผื่อว่าเอาไปเล่นด่านเอา ยุนอาตัวหนึ่งเดี๋ยวเผื่อว่าจะเอาไปเล่นคอลอสเซียมด้วย อ่ะเอาไปเล่นคอลอสเซียมด้วยหมอยกาเอาไปเล่น arena ใช่ไหมเบ็ดเอาไปเล่น arena คอลอสเซียมเฮ้ยเบ็ดไม่ติด arena หรอติด guild raid หรอแล้วก็ลูบีน่าเดี๋ยวลบออกก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะเอาเป็นโอดินเข้ามา โอดินอ่ะเอาโอดินเข้ามาหลักๆก็จะเอา5ตัวละครนี้นะเดี๋ยวจะ choice ไว้ก่อนว่าเป็น5ตัวนี้แหละมีอึนฮามีตัวของยุนอาหมอยกาเบ็ดแล้วก็โอดินทั้งหมด5ตัวละครด้วยกันเนาะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังมีในเรื่องของรีโมทสีดำด้วยแต่ตรงนี้เราจะเปิดได้ทั้งหมด11อันด้วยกันแล้วเรามาดูกันว่า กาชาเนี่ยจะเป็นยังไงกล่องขาวออกยากไหมออกยากกว่าของเก่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูไปเดี๋ยวผมลุยเลยละกันเพราะว่าอาวุธประจำตัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วบางตัวเอ้ย ขอเช็คดูแป๊บหนึ่งนะผมจำไม่ได้แล้วว่ามีอาวุธประจำตัวตัวอะไรมันได้มาเพิ่มบ้าง ล่าสุดตอนที่เปิด อันนี้เป็นของยูสเหรอเอ้ยถ้ามีตัวอาวุธพวกนี้แล้วผมว่าผม choice พวกตัวละครที่มันมีอันนี้อยู่แล้วบ้างดีกว่า อย่างเช่นยูสใช่ไหม ยูสไลท์การ์ด นาริแล้วก็ มิเกะ ยูสนาริมิเกะเดี๋ยวผม choice 3ตัวนี้มาดีกว่า ไหนๆมันก็มีอาวุธประจำตัวอยู่แล้วอะจะได้เอาตัวละครมาเล่นเลย เพราะว่ามิเกะก็เก่งในเรื่องของ arena ยูสก็เอาไปเล่นคอนเทนต์อย่าง ไอ co-op Xpen ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเอาโอดินออกไปก่อน1ตัว โอดินเอา เบดออกเอาอึนฮาออก อ่ะเอาอึนฮาออก แล้วก็ใส่เป็น3ตัวตะกี้อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวหาดูก่อน อ่ะ use 1ตัว use 1ตัว ปึ๊บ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  นาริ1ตัว แล้วน้องมิเกะอยู่ไหนอ๋อนี่มิเกะอยู่นี่อ่ะ5ตัวละครนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับว่า มันจะได้5ตัวละครตัวนี้จริงๆหรือเปล่าพี่โกหกหรือเปล่าพี่โม้หรือเปล่าถ้าเปิดกล่องขาวแล้วมันจะออก5ตัวนี้ชัวร์ๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันไปทั้งหมด 27,000 เพชรกับรีโมท10 อันเนาะอ่ะ 27,000 เพชรกับรีโมท10 อันดูแลจำนะจะได้แบบว่าเอาไว้เป็นแนวทางในการเล่น ในอีก2วันในการอัพ patch ฮึบโอ้โห ใครบอกว่าเกมเกลือ ป้าน่ะเกมมันจะเกลือได้ไงในเมื่อตัวละครมันออกดีขนาดเนี้ยเริ่มเปิดรีโมทฟรีแค่10 อันออกแล้วอ่ะคุณเฮ้ยผมจะไปเกลือได้ไงวะใช่ปะ ใช่ไหมเสียดายคนเขียนตายก่อนเนื้อเรื่องจบ Berserk แปลกๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยตัวละครตัวที่เราจะได้จะเป็นตัวอะไร อยู่ในกล่องที่3ปึ๊บดูเงาดูเงาเงามันอาจจะออกมาแบบว่าไม่ใช่แค่5ตัวหน้าตู้แต่ว่ามันออกหน้าตู้แน่นอนนี่นาริอยู่ตรงตัวที่4นาริอยู่ตัวที่4นาริแน่นอน 100% ไง เห็นปะบอกแล้วไม่มีทางออกตัวอื่นยังไงก็ออกแค่หน้าตู้5ตัว1ใน5ตัวที่เราเลือกแน่ๆแต่เอาจริงอ่ะถามว่าใจอ่ะอยากได้นารีมากขนาดนั้นไหมสำหรับ ID เนี้ย ID เนี้ยไม่ได้อยากได้มากขนาดนั้นนะ เพราะพูดตามตรงว่า ID เนี้ยไม่ได้อยากจะได้นารีมากขนาดนั้น เพราะว่ามันยังไม่ใช่ ID ตีบอสอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผม skip ไปเลยแล้วกันแล้วก็พอเราได้ตัวละครมาแล้ว1ตัวสมมติว่าเอ้ยตัวเนี้ยอาวุธประจำตัวมีแล้วเราไม่ต้องเปิดอาวุธใหม่เราเปลี่ยนเลยเปลี่ยน choice ใหม่ ซึ่งเขาจะบอกว่าตัวละครนี้เนี่ยก็คือได้แล้ว already owned นะ already owned ตัวละครตัวนี้ได้แล้วเราจะยัง choice อยู่อีกไหมถ้าเราไม่ choice เราก็ลบทิ้งไป ลบทิ้งไปตัวละครที่เราเคยมีก็จะอยู่ด้านล่าง เราจะได้ไม่ต้องได้ตัวซ้ำทีนี้ต่อมาตัวละครตัวอื่นเราจะเอาตัวไหนอีก เอามาเล่นอีกอ่ะเดี๋ยวผมกดโอดินใส่กลับไปเหมือนเดิม อ่ะโอดินใส่กลับไปเหมือนเดิมเดี๋ยวจะมาเปิดตัวละครต่อเพราะว่า ตะเกียมันได้ตัวที่มีอาวุธประจำตัวแล้วอ่ะไปลุยกันต่อเลยไปอีก10 โลที่เหลือ ฮึบ rate ออกเท่าไหร่เอกออกเท่าไหร่เปิด10กล่องจะได้กล่องขาวกี่กล่องกันแน่เปิดกล่องขาวจะได้กล่องขาวเอ้ยเปิด10กล่องจะได้กล่องขาวกี่กล่องกันแน่ เคลียร์เนี่ยเกลือละอ่ะรอบที่2เกลือละ แต่เดี๋ยวจะไม่เปิดเร็วเกินไปนะเดี๋ยวถ้าเปิดเร็วเนี่ยเกมมันชอบกวนตีนไว้เวลาเปิดเร็วเกินไปถ้า rate มันจะไม่ค่อยออกกล่องขาวจะค่อยๆต้องค่อยๆเปิดค่อยๆพูดไปเปิดไปทีละนิดทีละหน่อยให้เกมมันแบบว่าได้ปรับอันนี้ให้เรานิดนึงนะฮะ ตาม timing ของมัน skip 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 ฮึบ เซ็นนิดหน่อยหนึ่งทีรอบนี้มีกลิ่นเหม็น <laughs> ดูได้เลยครับได้ตัวไหนแล้วถ้าได้กล่องขาวตัวละครเลือกไว้มันจะจอดำใช่ใช่ใช่ มันจะจอดำไว้เลยอ่ะเปิดไป3ครั้งแล้วนะกล่องขาวมาอันหนึ่งนะเดี๋ยวไปต่อนะครั้งที่4ฮะเดี๋ยวผม skip ลายเซ็นไปเลยกันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ skip ลายเซ็นไปเลยละกัน เฮ้ย กล่องเอ้ยกล่องที่3หรือ4นะตะกี้กล่องที่ เท่าไหร่นะ3หรือ4 3 3 3อันนี้3ไม่ใช่4ใช่ไหม3 3อ่ะเกลือไปแล้ว2รอบนะฮะเกลือไปแล้ว2รอบก็คือได้รอบหนึ่งเกลือไป2ใช่ไหมไปรอบที่5ฮะ rate 3%จริงเปล่าถ้า rate 3%อย่างน้อยต้องมา3ตัวเว้ย ถ้า 3% อ่ะอย่างน้อยมันต้องมา3ตัวใน100กล่องตรงเนี้ยอันนี้กล่องที่4ก็คือเกลือนะอ่ะกล่องที่4ก็เกลือ นะครับ rate ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแย่อยู่ <laughs> ไม่ได้ดีอยู่ใช้คำว่าแย่อยู่เลยแล้วกันเอาจริงมันก็ไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะเพราะถ้าเป็นเกมอื่นเอาจริงเนี่ยโอกาสออก5ดาวนี้มันออกละ 3% 5% เนี่ย อ่ะอันนี้กล่องที่5แล้ว โอเค กล่องที่5มาตัวนึงถึงแม้ว่าจะไม่มีแถบแดงมาให้ลุ้นแต่ว่ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโอดินเหรอใช่เหรออันนี้ก็คือจะได้โอดินเหรอมันสังเกตยังไงวะ มันสังเกตยังไงวะทำไมเราถึงรู้ว่าได้โอดินวะ เออว่ะเฮียแม่งโอดินจริงด้วยว่ะ ทำไมอ่ะมันดูยังไงอ่ะมันมีอะไรอ่ะมันมีอะไรตรงไหนอ่ะมันถึงรู้ว่าเป็นโอดินอ่ะ เอาจริงมันก็ไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะ เพราะถ้าเป็นอ๋อ ก็อ๋อเข้าใจแล้วก็คือตอนที่กดเปิดปุ๊บแล้วก็ตัวละครมันขึ้น already ถูกปะ ตอนที่กดเปิดปุ๊บก็คือตัวละครมันขึ้น already เลยว่าได้ตัวอะไรใช่ไหม โอเคเข้าใจแล้ว ก่อนที่มันจะกำลังจะตัดภาพไปที่หน้าเปิด อ๋อรู้เรื่อง เออว่ะไอ้เหี้ยไม่จริงด้วยว่ะไอ้เหี้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยอันนี้คือผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันขึ้นตัวละครตรงนั้นด้วยเหี้ยไม่ช่างสังเกตว่ะเหี้ยเพิ่งตาไวมากเลยว่ะ สุดยอด LKS อ่ะโอเคเข้าใจแล้ว อันนี้ก็เท่ากับว่าเราได้ตัวละครมาแล้วแต่รู้สึกว่าโอดินเนี่ยยังไม่ได้ในเรื่องของอาวุธประจำตัวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดโอดินยังไม่ได้อาวุธประจำตัว ขอดูอาวุธประจำตัวนิดหนึ่ง หมัดแห่งความยุติธรรมไม่มีว่ะไอ้เหี้ยมีหมัดอันเลฟอะดิ หมัดโอรอส <laughs> เอาทำเหี้ยอะไร เอาทำเหี้ยอะไรไม่รู้หมัดอันเลฟแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเปิดตัวละครต่อเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยไมเลจมันก็จะครบ300พอดีถ้าหากว่าเราจะเปิดแล้วได้จะไม่ได้ตัวละครเพิ่มเนี่ยแล้วอาวุธประจำตัวมันไม่ตรงกับตัวละครอีกตัวเนี่ยค่อยไปแลกกัน เดี๋ยวตรงนี้ก็เอาโอดินออกไปก่อนละกันเนาะอ่ะเพราะว่าโอดินก็คือได้ไปละเอาออกไปทีนี้เอาตัวละครตัวไหนต่อดี ตัวละครตัวไหนต่อดี เปลี่ยนไหม อึนฮาแล้วกันไปอึนฮากลับมาเถอะลูก ยังไงตัวมันก็ได้ใช้ อ่ะเราเหลืออีกทั้งหมดกี่โลนะ 22,700 2,700 ตอนนี้มี 13,000 หาร 2,700 อีก5โลอ่ะ5โล5โล อีก5โลนะครับผมอันนี้ก็คือเปิดไป5กล่องแล้วใช่ไหมเปิดไป5กล่องได้มา2อันละเดี๋ยวต่อไปนะ เอ๊ะ3แล้วเหรอ2 2 2 2ป่ะเพราะว่าตัวแรกเราได้ตัวอะไรตะเกียตัวแรกเราได้นาริตัวที่2เราได้โอดินไงอันเนี้ยเดี๋ยวจะเปิดต่อกล่องที่6ไปลุยกันเลยแล้วกัน ขึ้นเปล่าว่าตะกี้ไม่ทันมอง อ่ะไม่ขึ้นใช่ไหม อันนี้กล่องที่6ก็เกลือนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูเลยว่าถ้าเปิดไปทั้งหมด10กล่องเนี่ยมันจะออกเรท 3% อย่างที่บอกจริงหรือเปล่านะครับ ไปกล่องที่7ยังไม่ออกว่ะ เฮ้ยพอรู้อย่างนี้ว่ามันดูอย่างนั้นได้เฮียมันดูไม่ตื่นเต้นเลยดิเราไม่ต้องมานั่งลุ้นเลยว่ากล่องขาวมัน จะออกจากตรงนี้หรือเปล่าก็คือเราสังเกตตรงซ้ายล่างเลยว่าตัวละครที่มันออกอ่ะมันจะออกหรือเปล่าหรือไม่ออกไอ้เฮียไม่ลุ้นแล้วอ่ะจบแล้วอ่ะแต่มันได้แบบมันเปิดไป7อันแล้วดิโอ้โหแย่แล้ว แย่แล้วจบแล้วอดลุ้นแล้ว กล่องที่8 8ก็ยังเกลือ8ก็ยังเค็มอยู่ เออเนาะอย่างนี้ก็ไม่ลุ้นแล้วดิ แย่แล้ว แต่ก็นั่นแหละนะมา8กล่องแล้วเหลืออีก2กล่องสุดท้ายนะ2กล่องสุดท้ายเดี๋ยวก็มาดูแล้วกันนะก็เรท 3% มันควรจะได้3ตัวถ้าแบบว่าเป็นตามเรทของเกมนะเปิด100กล่องต้องได้3ตัวแต่ถ้าไม่ถึง3ตัวเนี่ยก็ไม่ถือว่าแปลกใจนะก็ถือว่าเราแค่ซวยเว้ย ถ้าไม่ถึง3ตัวเราก็แค่ซวยแต่ก็เรทมันประมาณนั้นแหละ เนี่ยมาอึนฮา <laughs> เนี่ยเห็นปะ3ตัว อึนฮามา รอบนี้ ถือว่าเรทกาชาก็ยังถือว่าปกตินะสำหรับผมอะผมยังมองว่าเปอร์เซ็นต์ในการเปิดกาชาแล้วโอกาสได้กล่องขาวอะมันยังเท่าเดิมเว้ย มันยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมอะมันคือเท่าเดิมแล้วก็ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมก็คือในเรื่องของตัวละครที่เราอยากได้อะมันได้ง่ายขึ้นเราไม่ต้อง รอตู้เรทแล้วก็คือตัวอยากได้ก็คือได้ง่ายขึ้นอ่ะอันนี้คือเปิดไป9กล่องก็ได้ตัวละครที่แบบว่าอยากได้เกือบหมดเลยนะครับได้โอดินมาได้อึนฮามาได้ดาริมาแล้วเดี๋ยวกล่องสุดท้ายเนี่ยผมจะเอาไปเปิดอาวุธประจำตัวแล้วกัน เอาไปเปิดอาวุธประจำตัวแล้วกัน ที่เขาบอกว่าเกลือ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 นักเกลือหนาเปิดออกบ้างไม่ออกบ้างไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะเลือก choice ตัวละครไว้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งละกันเอาไว้เล่น arena ระยะไกลไม่เอาดีกว่าทีมระยะใกล้มันเก่งกว่าเอามอเลียนละกันไป ระยะใกล้สายถึกสายนักกล้ามอ่ะ แต่ก็เสียดายนิดนึงนะตรงที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เก็บเพชรมาให้เยอะมากใจจริงอ่ะก็อยากจะมาเปิดอาวุธให้ดูด้วยอีกสัก10กล่องแต่ว่าเพชรมันไม่พอแล้วซึ่งเดี๋ยวตัวละครกับอาวุธที่ผมจะเอาตรงนี้เนี่ยก็จะมีอึนฮานั่นแหละอันนึงพอได้ตัวมานะฮะ มีตัวของแอสเซลด้วยตัวนี้ค่อนข้างเก่งคอลลาเซียมก็คือจะเลือกตัวมันไว้แล้วก็ธนูของยุนอาเรายังไม่ได้ตัวใช่ไหม ไม่ได้ตัวเอาออกไปก่อน ยังไม่ได้ตัว เอ๊ะ หรือเอาใส่ไปเลยดี แต่ว่าใส่ของโอดินไปด้วยละกันเพราะว่าโอดินแต่แกได้ตัวมาละแต่ยังไม่มีอาวุธ แต่ว่าเดี๋ยวในเรื่องของดาบเบ็ดเนี่ยถอดออกไปก่อนเดี๋ยวผมเอา อาวุธของไอ ยุนอากลับมาอีกทีนึงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวจะเอาเป็นอาวุธ5ชิ้นนี้แต่เสียดายนะเสียดายตรงที่ มันมีแค่กล่องเดียวเนี่ยแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมี ให้ลุ้นเหมือนเดิมไหมคือก็เหมือนเดิมอะถ้าเปิดแล้วออก5ดาวอะเราก็จะรู้อยู่ดีเพราะว่าตรงเนี้ย เอ้ยอาวุธเนี่ยได้ลุ้น อาวุธได้ลุ้นเพราะว่าอาวุธอะต่อให้เราเคยมีอาวุธแล้วมันก็จะไม่ไอ้นี่เว้ย มันก็จะไม่ขึ้นว่าเป็นโอเน็ตแล้วเพราะว่าอาวุธอะเรามีโอกาสได้ซ้ำซึ่งได้ซ้ำอะมันก็เอาไปทำอย่างอื่นได้มันไม่เหมือนตัวละครที่จะบอกว่าเราเนี่ยจะได้ซ้ำหรือไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะได้ลุ้นว่าเราจะได้กล่องขาวกล่องลุ้งหรือกล่องอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้ลุ้นอยู่มันไม่เหมือนตัวละครที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ลุ้นเนาะเดี๋ยวไปเลยละกันนะฮะกล่องสุดท้าย บึ๊บค้างอย่างนี้มา ไง บาก็เฮี้ยแหละ <laughs> มาก็เฮี้ยแหละอ่ะประมาณนี้นะฮะเสียดายเสียดายแต่เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวก็จะเก็บอีกสัก 27,000 เพชรเดี๋ยวค่อยมาเปิดในเรื่องของอาวุธประจำตัวให้ดูอีกสัก10โลแล้วกันไปลุ้นกระชายอีกทีหนึ่งอาวุธประจำตัวแต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือ 27,000 ดูละกันว่าจะได้ไหมจะได้อาวุธประจำตัวของตัวไหนหรือเปล่าก็มาลุ้นเอาละกันว่าจะมีของขาวหรือเปล่าแต่ถ้ามันได้ของขาวจะได้ของอาวุธอะไรใน5ตัวนี้เนาะ5ตัวละครที่เราช้อยมาไปลุยนะฮะ300ไมเลทปึ๊บ ชึบ สดชื่น โอเคประมาณนี้ละกันเนาะ ก็นั่นแหละนะ โอกาส3เปอร์ถ้ากด2ครั้งมันออกกองขาวมันก็เกินไปก็ประมาณนี้แหละ rate กาชาส่วนตัวก็ยังมองว่าไม่ได้โดนปรับ rate ให้เปิดยากขึ้นหรืออะไรสักเท่าไหร่นะก็ยังมองว่ายังถือว่าถึงอยู่ใน rate ปกติเหมือนเดิมในอัตรา 3% แต่ว่าทางตัวเกมมันบอกว่าโอกาสได้ประมาณ 2.750% ก็คือถ้าเปิด100กล่องอ่ะจะได้กล่องขาวประมาณ3กล่องทั้งตัวละคร แล้วก็แต่อาวุธประจำตัวมันจะมี rate เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยตรงที่ว่ากล่องขาวอ่ะมันจะแยกเป็น2กล่องก็คือกล่องขาวแบบ4ดาวกับกล่องขาวแบบ5ดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องขาวในเรื่องของการเปิดอุปกรณ์อ่ะโอกาสที่มันจะได้กล่องขาวเยอะกว่าอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราจะได้กล่องขาวแบบ4ดาวหรือว่ากล่องขาวแบบ5ดาวตรงนั้นนะก็ค่อยไปลุ้นอีกทีนึงละกันนะครับแต่หลักๆผมว่าประมาณนี้เนาะในเรื่องของกล่องกาชาของเกม GuardianTales ถือว่าเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับอยู่ที่ดวงเราละกันเนาะว่าจะเปิดได้เท่าไหร่